ทุกคน วันนี้มาชมบ้านเอื้ออาทรหนองหารสันทรายเชียงใหม่กันนะเจ้า บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นบ้านแฝดสองชั้นนะเจ้า อยู่ในซอยเก้าทับหกค่ะ จะใกล้ๆกับทุ่งนาบรรยากาศดี บ้านจะเป็นบ้านใหม่ ใหม่กริบเลย ยังไม่มีคนเคยมาอยู่นะเจ้า เจ้าของขายเพราะว่าต้องการปลดภาระเนาะ อายุอายุเยอะแล้วตัวอยากจะมีภาระต่อไปเจ้าก็เลยจะขายต่อ อ่า ห้องโถงชั้นล่างนะเจ้า ห้องโถงชั้นล่างแล้วก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องเจ้า ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง ห้องน้ำก็ยังใหม่อยู่เลยนะเจ้า สภาพดีมากๆเลย ยังไม่เคยมีคนมาอยู่อาศัยมาใช้เนาะ อ่า ด้านหลังจะเป็นที่ว่างเหมือนกันเจ้า สามารถที่ว่าต่อเติมเป็นห้องครัว แล้วก็ต่อเติมเป็นโรงจอดรถ ได้เลยนะเจ้า ที่ว่างด้านซ้ายของตัวบ้านนะเจ้า อ่า เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันนะเจ้า ชั้นบนตรงนี้นะเจ้า เป็นบันไดขึ้นชั้นบน ชั้นบนจะมีด้วยกันสองห้อง สองห้องนอน จะมีห้องนอนห้องใหญ่คือ อ่า ขึ้นบันไดขึ้นไปตรงไปคือห้องนอนห้องใหญ่นะเจ้าคือห้องนี้ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะเจ้า บ้านจะขายที่ แปดแสน บาทนะเจ้า อยู่ใกล้ๆมอแม่โจ้เพียง สาม กิโล แล้วก็ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสันทรายประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะเจ้า ขายถูกกว่าราคาประเมินนะเจ้า ราคาประเมินแบงค์ที่ หนึ่ง ล้านบาทเลยนะเจ้า ขายเพียง แปดแสน บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยในโซนนี้นะเจ้า แล้วก็ อ่า ตรงนี้เป็นห้องนอนห้องใหญ่แล้วก็ถัดมาด้านซ้าย ขึ้นไปด้านซ้ายเป็นห้องนอนห้องเล็กนะเจ้า สนใจทักแชทได้นะเจ้า หรือโทรสอบถามในรายละเอียดได้เลยนะเจ้า ขอบคุณรับชมคลิปนี้นะเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย